สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซี ทำนายดวงชะตา ให้กับชาว ราศีพิจิก ในเรื่องของ เลขมงคลนำโชค 3 ตัวเสริมดวงโชคลาภ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ชาว ราศีพิจิก ท่านจะมีเลขนำโชค 3 ตัวเป็นเลขอะไร และชาวราศีพิจิกท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กันหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องขออภัย ทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชม ดวงของชาว ราศี พิจิกนะครับ วันนี้อาจารย์เปิดไพ่มานะครับก็เรียกว่าไพ่ยิปซี ที่อาจารย์เปิดมาในวันนี้นะครับ ก็บ่งบอกในเรื่องของ เลขมงคลนำโชค3ตัวของชาว ราศีพิจิกค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีไพ่ที่เรียกว่าเป็นไพ่ ที่เด่นในเรื่องของลาภการเงินก้อนใหญ่ขึ้นมาด้วยแล้วก็ขึ้นหลายใบด้วยนะครับนะเป็นไพ่ที่ บ่งบอกถึง การที่อาจจะมีการเงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับนะ แบบฟลุกๆอะไรแบบนี้ได้นะครับ ไพ่ที่เด่นเรื่องการเงินนะครับของชาวราศีพิจิกนะครับวันนี้ที่เด่นเลยนะครับก็จะเป็นไพ่ ราชินีถือเหรียญนะครับหรือว่าไพ่ราชินีเศรษฐีนะครับแล้วก็ไพ่ เด็กถือเหรียญนะครับหรือว่าไพ่ Page of Pentacles นะครับ ไพ่ใบนี้นะครับถือว่าเป็นดวงลาภลอยไพ่ Page of Pentacles ครับหรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญนะครับเรียกว่าเป็นไพ่ที่อาจจะได้ลาภลอย อาจจะได้โชคลาภนะครับอาจจะได้ลาภลอยที่แบบมาแบบง่ายๆครับในภาพนะครับเราก็จะเห็นว่ามี ผู้ชายตัวเล็กๆนะครับใส่เสื้อสีเขียวๆเนี่ยนะกำลังยืนอยู่นะ เหมือนดูเป็นชายวัยรุ่นอายุน้อยนะครับนะ แล้วก็กำลังถือเหรียญอยู่เหรียญนั่นนะครับก็เหมือนกับว่าแบบ ไหลเข้ามาตกอยู่ใส่มือนะครับเหมือนลอยเข้ามาใส่มืออะไรแบบนี้นะฮะ นี่แหละครับหมายถึงลาภลอย นะครับหมายถึง การลงทุนทางด้านโชคลาภการลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชคต่างๆมีเกณฑ์ที่จะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีไพ่ที่เชื่อมโยงกันกับไพ่ เด็กถือเหรียญนะครับเป็นไพ่ ราชินีถือเหรียญนะครับหรือว่าไพ่ราชินีเศรษฐีนะครับนะตรงนี้เนี่ยนะครับไพ่ราชินีเศรษฐีนะครับ หมายถึงลาภการเงินที่มาพร้อมกับอำนาจวาสนาบารมีนะครับเป็นที่ยอมรับในสังคมนะฮะท่านอาจจะได้ลาภลอยใหญ่ อาจจะได้โชคลาภใหญ่ที่เรียกว่าเป็นที่ยอมรับในสังคมได้นะครับเรียกว่าอาจจะมีการถึงขั้นแบบ เปลี่ยนสถานะสภาพนะครับนะเป็นแบบคนที่เป็นไฮโซเลยก็เป็นได้นะครับนะอาจจะได้ลาภใหญ่นะครับนะเรียกว่า ชาวราศีพิจิกท่านก็มีเกณฑ์จะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ที่เป็นหลักแสนหลักล้านหรืออาจจะเป็นหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะครับนะฮะ ใครที่รอคอยคาดหวังการเงินอะไรอยู่ทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่ามีไพ่ ราชินีถือไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะครับนะพระราชินีถือไม้เท้าเนี่ยนะครับหมายถึงสิ่งที่มุ่งหวังไว้สิ่งที่รอคอยมาเนิ่นนานจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับนะ นะฮะไพ่ใบนี้นะครับก็ยังหมายถึงคนที่ทำธุรกิจ การเงินนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะขายที่ดินใครที่จะไปออกประกาศขายบ้านขายที่ทำนายว่าท่านก็จะได้อาจจะได้ขายในไม่ช้านี้นะครับนะใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการถมดินขุดดินนะขนดินนะหรือว่าดินทางการเกษตรดินต้นไม้ดินปุ๋ยอะไรอย่างนี้ ถือว่าการเงินก็ดีด้วยนะครับอะไรที่มันเกี่ยวกับดินหน้าดินเนี่ยนะฮะ ทำนายว่าการเงินท่านก็จะดีนะ แต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับถ้ามีไพ่การเงินขึ้นแบบนี้ นะฮะ ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรทำนายว่าท่านจะสมหวังเรื่องการเงินการงานนะครับนะค้าขายดีการเงินดีนะครับงานในหน้างานการเป็นเซลล์ต่างๆดีนะขายบ้านขายรถหรือว่าเป็นในหน้าออนไลน์ออฟไลน์อะไรต่างๆนะครับถือว่าการเงินก็จะไหลเข้าดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงที่ เลขมงคลนำโชค3ตัวของชาวราศีพิจิกกันนะครับ อันดับแรกนะครับอาจารย์ก็จะดูเลขจากไพ่ก่อน อาจารย์ก็จะดูเลขจากไพ่ที่อาจารย์เปิดมาทั้ง10ใบนี้นะครับว่ามีเลขอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็จากนั้นอาจารย์ก็จะไปจับชุดอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่1นะครับ ตำแหน่งที่1นะครับวันนี้นะครับเป็นไพ่6ดาบนะครับ ไพ่6ดาบนะฮะ ในภาพเราจะเห็นว่ามีคนพายเรือนะเป็นผู้ชายพายเรือนะครับนะแล้วก็ผู้หญิงกับเด็กก็นั่งอยู่เป็นโดยสารผู้โดยสารอยู่ในเรือนะครับบนเรือก็มีดาบปักอยู่6เล่มนะฮะ หมายถึง อะไรที่เป็นปัญหาอยู่ทำนายว่าก็จะหมดไปนะครับใครมีหนี้มีสินอยู่ท่านอาจจะได้ลาภใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินก็เป็นได้นะแบบนี้นะฮะ แล้วไพ่ใบนี้นะครับนะก็จะเป็นไพ่ที่เป็นหมายเลข6นะครับนะ ตำแหน่งที่1นะครับ ก็จะเป็นเลข6นะฮะ มาดูที่ขออภัยมาดูกันที่ตำแหน่งที่2นะครับ ตำแหน่งที่2นะครับนะเป็นไพ่ อัศวินถือไม้เท้านะครับ ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะครับหมายถึง ความรวดเร็ว ความกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะฮะ หมายถึงงานด้านที่เกี่ยวกับการขนส่งงานในหน้าต่างๆงานเซลล์ต่างๆด้วยนะครับแสดงว่างานในแนวนี้เนี่ยทำนายว่าการเงินดีนะครับ ถ้าเราจะได้โชคลาภแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนถ้ามีไพ่ใบนี้ขึ้นนะครับนะเรียกได้ว่าอาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักล้านแบบไม่รู้ตัวก็เป็นได้นะครับนะ ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่ไม่มีเลขนะครับอาจารย์ก็จะตีว่าเป็นเลข0นะฮะเป็นเลข0นะครับ ก็เป็นเลข0นะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่3นะครับ ตำแหน่งที่3นะครับเป็นไพ่ เมเจอร์หมายเลข8นะครับเป็นไพ่ Strength นะครับนะในภาพเราจะเห็นว่ามีผู้หญิงนะครับนะใส่ชุดสีขาวๆนะครับลักษณะอวบๆหน่อยผมเป็นแบบเป็นลอนๆสีทองๆนะครับนะแล้วก็มีเครื่องหมาย infinity อยู่ที่บนหัวด้วยนะครับ กำลังเล่นกับสิงโตนะครับก็มีความเขาเรียกว่าเป็นความเชื่องเลยนะ ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ หมายเลข8นะครับ ตำแหน่งที่8นะตำแหน่งที่3นะครับก็จะเป็นเลข8นะฮะ ตรงนี้นะครับสำคัญ ถ้ามีไพ่แบบนี้ขึ้นนะครับ เขาเรียกว่าอาจจะต้องกลับด้าน อาทิเช่นสมมุติว่าถ้าเป็นเลข8เนี่ย ก็จะเป็นกลายเป็นเลขเงาเป็นเลข3อะไรแบบนี้ได้นะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่4นะครับเป็นไพ่มหาจักรพรรดินะครับหรือว่าไพ่ The Emperor นะครับ ไพ่ใบนี้นะครับหมายถึง อำนาจวาสนาบารมีนะครับหมายถึง ความเด็ดขาดนะครับหมายถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับราชการใครทำงานราชการเนี่ยถือว่าท่านมีความก้าวหน้าอาจจะมีความก้าวหน้าในงานอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่แบบ ตำแหน่งสูงๆอะไรแบบนี้นะครับนะฮะ ใครที่คาดหวังจะไปสอบเลื่อนขั้นต่างๆนี่อาจารย์ทำนายว่าท่านก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะครับเป็นตำแหน่งที่สูงๆเลยอะไรแบบนี้เป็นผู้บริหารอะไรแบบนี้ได้นะครับนะ ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลข4นะครับตำแหน่งที่4นะครับก็จะเป็นเลข4นะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่5นะครับ ตำแหน่งที่5นะครับเป็นไพ่ เด็กถือเหรียญนะครับอันนี้อาจารย์อธิบายไปแล้วในทีแรกนะครับหมายถึงอะไรหมายถึงลาภลอยหมายถึงการที่อาจจะได้โชคลาภแบบโดยบังเอิญนะครับนะเป็นการที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่แบบง่ายๆนะครับนะเรียกว่าการลงทุนทางด้านโชคลาภการลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชคต่างๆทำให้ว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับ แต่ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่ไม่มีเลขอาจารย์ก็ตีเอาไว้ว่าเป็นเลข0เลยนะครับนะเพราะว่ามันไม่มีเลขนะก็เป็นเลข0ไปนะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่6นะครับ ตำแหน่งที่6นะครับเป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้านะครับอันนี้อาจารย์ก็บอกไปแล้วนะครับความหมายในช่วงแรกนะฮะหมายถึงสิ่งที่มุ่งหวังไว้หมายถึงการรอคอยมีเกณฑ์จะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะท่านที่รอคอยในเรื่องการเงินอะไรอยู่นะจะเป็นการเงินที่มาจากการงานการเงินที่มาจาก โชคลาภนะครับนะ การเงินที่ท่านรอคอยต่างๆทำนายว่าท่านจะสมหวังทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์อาจจะได้ในไม่ช้านี้นะครับ อาจจะไพ่ใบนี้นะครับนะฮะเป็นไพ่ที่ไม่มีเลขนะครับอาจารย์ก็จะตีว่าเป็นเลข0นะครับ วันนี้ศูนย์มากเลยนะครับศูนย์มีเยอะมากเลยนะ ตำแหน่งที่7นะครับ ตำแหน่งที่7นะครับเป็นไพ่ The Moon นะครับไพ่ The Moon นะครับหมายถึง สิ่งที่เปลี่ยวเหงานะครับหมายถึงสถานที่เปลี่ยวเหงาวังเวงหมายถึงกองขยะหมายถึงบ้านร้าง นะครับนะ หมายถึงเจ้าที่เจ้าทางนะครับถ้าอาจจะฝันเห็นเจ้าที่ก็ได้นะครับอาจจะฝันเห็นเจ้าที่มาบอกลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับนะ อาจจะฝันเห็นเป็นลงเป็นเลขที่เหมือนมีเจ้าที่มาบอกก็เป็นได้นะครับ อันนี้ ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลข18นะครับมาตำแหน่งที่7ก็เป็นเลข18นะฮะ มาดูที่ เลขกันนะครับนะมาดูที่ เลขนำโชค3ตัวของชาวราศี พิจิกชุดแรกกันนะครับ มาดูที่ชุดแรกนะครับนะเลข3ตัวนำโชคนะครับของชาวราศีพิจิกนะฮะ หลักร้อยนะครับหลักร้อยอาจารย์ก็ ดูแล้วก็ให้เป็นเลข0นะครับเป็นเลข0นะฮะ หลัก10นะครับหลัก10ก็เป็นเลข6นะฮะหลัก10เป็นเลข6หลักหน่วยนะครับก็เป็นเลข9ขออภัยเลข1พูดผิดนะครับนะฮะเป็นเลข1เลข9กับ1นี่มันไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะครับขออภัยนะฮะ เป็นเลข1นะครับนะเมื่อกี้ใจอาจารย์จะบอกว่าเลข6อ่ะ มันกลับเป็นเลข9ได้ก็เลยไปรวมกัน นะครับก็เลยพูดผิดไปนิดนึงนะหลักหน่วยนะครับเป็นเลข1นะฮะ นะฮะเลขอันนี้นะครับนะชุดแรกนะครับเลขนำโชค3ตัวของชาว ราศีพิจิกนะครับ ก็จะเป็นเลข061นะครับนะเป็นเลข061นะครับนะอย่างที่อาจารย์บอกนะครับนะเมื่อกี้อาจารย์จะพูดผิดนั่นแหละนะครับเลข6เนี่ยนะครับนะบางทีก็ชอบกระดกเป็นเลข9นะครับใครชอบนะเลข061นะครับคุณจะมี091ติดไว้ด้วยนะครับอันนี้เป็นเลขเงานั่นเองนะครับเลข6กับเลข9บางทีกระดกนะครับนะบางทีก็เจ็บใจเพราะมันกระดกนี่แหละนะฮะฉะนั้นท่านก็เผื่อไว้เลยแล้วกันนะครับนะ061ก็อาจจะมี091มาด้วยนะครับ เอามาดูที่ชุดที่2นะครับ ชุดที่2นะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็เป็นเลข0นะครับ นะหลักร้อยเป็นเลข0หลัก10นะครับเป็นเลข1นะฮะ หลักหน่วยนะครับเป็นเลข8นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเลข018นะครับสำหรับเลขมงคลนำโชค3ตัวในชุดที่2นะครับนะ018นะครับ เลข8นะครับนั่นอย่างที่อาจารย์คุยไว้ที่แรกพูดไว้ที่แรกนะว่าเลข8บางทีก็กระดก กลับเป็นเลข3อะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ ดูด้วยแล้วกันนะครับอาจจะกระดกเป็นเลข3ได้นะฮะ อาจจะกลายเป็น013ก็เป็นได้นะครับ อาจจะมาดูกันที่ตำแหน่งที่8เลขตำแหน่งที่8นะครับเป็นเลขเป็นไพ่5เหรียญนะครับไพ่5เหรียญนะครับก็เป็น ไพ่ หมายเลข5นะครับตำแหน่งที่8ก็เป็นเลข5นะครับ มาดูที่ ตำแหน่งที่9นะครับ ตำแหน่งที่9นะครับนะเป็นไพ่ Page of Cup นะครับหรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยนะครับไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะหมายถึงเซนส์แม่นนะใครที่มีแนวทางอะไรในใจนะครับนะฮะ ก็อาจจะเป็นตามที่คิดได้นะครับหรือใครที่มาดูเนี่ยและเห็นอาจารย์จดลงจดเลขอะไรไว้นะครับและเกิดแบบถูกใจเลขอันไหนก็จะเป็นตามนั้นที่ท่านคิดได้นะครับนะฮะหมายถึงลางสังหรณ์ที่แม่นยำหมายถึงเซนส์แม่นคิดอะไรมักจะเป็นตามนั้นนะครับวิเคราะห์อะไรก็มักจะเป็นตามนั้นนะฮะ เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะครับหรือว่า Page of Cup นะฮะแต่ว่าเป็นไพ่ที่ไม่มีเลขนะครับอาจารย์ก็จะ ตีว่าเป็นเลข0เลยนะครับนะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่10นะครับ ตำแหน่งที่10นะครับเป็นไพ่ราชินีถือเหรียญเป็นไพ่ราชินีเศรษฐีนะครับนะก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกเอาไว้ในช่วงแรกนะครับว่าไพ่ใบนี้นะครับหมายถึง ลาภการเงินก้อนใหญ่ท่านอาจจะได้ลาภการเงินก้อนใหญ่ที่มาพร้อมกับอำนาจวาสนาบารมีนะครับดูเป็นคนไฮโซในสังคมนะครับนะอาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับนะแบบนี้ นะ แต่ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่ไม่มีเลขนะครับอาจารย์ก็จะตีเอาไว้ว่าเป็นเลข0นะครับ อันนี้ก็เป็นเลข0นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาจับชุดมาดูนะครับเลขมงคล3ตัวชุดที่3นะครับนะ หลักร้อยนะครับชุดที่3นะครับหลักร้อยนะครับก็จะเป็นเลข0นะครับวันนี้เลข0มาเยอะมากเลยนะครับนะ0กับ8เนี่ยที่เรียกมันซ้ำๆก็คือ0กับ8นะครับ หลัก10นะครับหลัก10ก็จะเป็นเลข8นะครับ หลักหน่วยนะครับก็จะเป็นเลข0นะฮะ นะครับ เลขมงคลนำโชค3ตัวของชาวราศีพิจิกนะครับในชุดที่3นะครับ ก็จะเป็นเลข080นะครับเป็นเลข080นะครับ ชุดที่3มาดูที่ชุดที่4นะครับชุดที่4นะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยเป็นเลข0นะครับ หลัก10นะครับเป็นเลข5นะครับ หลักหน่วยนะครับเป็นเลข8นะฮะอันนี้ชุดที่4นะครับ เลขมงคลนำโชคชุดที่4นะครับนะฮะเลขมงคลนำโชค3ตัวชุดที่4ของชาวราศีพิจิกนะครับเป็นเลข058 058นะครับชุดที่4นะฮะ มาดูที่ชุดที่5นะครับนะชุดที่5หลัก ร้อยนะครับหลักร้อยก็เป็นเลข0นะครับ หลัก10ก็เป็นเลข0นะครับ หลักหน่วยจะเป็นเลข5นะฮะอันนี้ เลขมงคลนำโชคนะครับ ชุดที่5นะครับนะของชาวราศี พิจิกนะครับก็จะเป็นเลข005นะเป็นเลข005นะครับ นะ005มาดูที่ชุดที่6นะครับ ชุดที่6นะฮะ หลัก ร้อยนะครับหลักร้อยเป็นเลข6นะครับนะ หลัก10นะครับเป็นเลข4หลักหน่วยนะครับเป็นเลข5นะครับ ชุดที่6นะครับเลขมงคลนำโชค3ตัวของชาว ราศีพิจิกนะครับก็จะเป็นเลข645นะครับ645นะครับนะ ท่านก็ไปลองดูแล้วกันนะครับนะ เลขที่อาจารย์คำนวณและดูให้ในวันนี้นะครับนะก็เขาเรียกว่าเป็นเลขมงคลนำโชค3ตัว ของชาวราศีพิจิกนะครับในช่วงวันที่ 16-30 พฤศจิกายน 2518 นะครับนะ เลขที่อาจารย์ดูไว้นะครับ ท่านอาจจะไปเอาเป็นฤกษ์ยามในการพูดเจรจาเรื่องการเงินก็ได้นะครับเอาไปเป็นฤกษ์ในการย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยนะครับย้ายที่ทำในการค้าก็ได้นะครับนะ หรือว่าใครนะครับนะ จะเป็นฤกษ์ ย้ายบ้านฤกษ์ย้ายงานนะครับเลิกสมัครงานต่างๆอันนี้ก็ได้ด้วยนะครับเอาไปเป็นฤกษ์เวลาต่างๆนะครับนะหรือใครนะครับที่จะเอา ข้อมูลตรงนี้นะครับเลขฤกษ์ต่างๆที่อาจารย์ดูไว้เมื่อสักครู่นะครับไปลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชคเอาไปลงทุนทางด้านการที่เกี่ยวกับโชคลาภต่างๆก็ทำนายว่าท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่นะครับนะไม่แน่อาจจะได้ลาภใหญ่แบบเปลี่ยนชีวิตเลยก็เป็นได้นะครับนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับนะก็เป็นเลขที่มาจาก การทำนายนะครับมาจากการ พยากรณ์จากไพ่ยิปซีนะครับ ท่านใดที่ จะนำข้อมูลไปใช้นะครับนั้นท่านก็จะต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับนะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่สมมุติว่ายังไม่ถูกใจกับที่อาจารย์คำนวณไว้นะครับนะท่านอาจจะดูในนี้นะครับแล้วก็ อาจจะไปแบบนะไปจับชุดเองก็แล้วแต่ท่านนะครับอาจจะเป็นเซนส์ของท่านก็ได้ที่แม่นยำนะครับนะ ถือว่าเป็นดวงชะตาที่นะครับเด่นลาภใหญ่ด้วยนะครับ ใครที่จะแบ่งปัน นะครับนะ แนวทางแก่เพื่อนสมาชิกนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับอันนี้นะ นะครับนะใครที่จะใช้ข้อมูลของอาจารย์นะครับวันนี้นะ ก็ต้องใช้ วิจารณญาณกันด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้บูชา ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ ก็แนะนำให้ชาวราศีพิจิกนะครับ ไหว้ขอพรกับ พระพรหม ไหว้ขอพรกับพระแม่ธรณี ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศี พิจิกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ท่านครับโชคดีมีโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กันทุกๆคนเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ